สวัสดีครับ วันนี้ 425 degree จะมารีวิวเลนส์ของสมาร์ทโฟนนะครับ Lieqi 3 in 1 ครับผม ซึ่งจะเป็นเลนส์คุณภาพนะครับ ที่จะช่วยสร้างสรรค์การถ่ายภาพด้วยสมาร์ทโฟนของคุณให้แตกต่างไปจากทั่วๆไปนะครับผมนะครับซึ่งเลนส์เนี่ย3เลนส์จะประกอบด้วย Fish Eye นะครับที่จะทำให้ได้ภาพขอบมนๆนะครับโค้งๆ เดี๋ยวเราจะมาทดลองกันให้ดูว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมนะฮะอันนี้คือตัวแรก Fish Eye นะครับลำดับต่อไปเนี่ยก็จะมาดูที่เลนส์ wide นะครับสำหรับคนที่มีปัญหาเวลาถ่ายภาพแล้วเก็บวิวได้ไม่กว้างพอนะครับก็จะช่วยได้นะครับและลำดับสุดท้ายนะครับยังติดอยู่ที่ตัวหนีบเลยครับก็จะเป็นเลนส์มาโครนะครับสำหรับถ่ายภาพระยะใกล้นะครับซึ่งจะทำให้เก็บ detail ที่ปกติเลนส์กล้องของ iPhone ของเราเนี่ยไม่สามารถเก็บได้นะครับก็จะใช้เลนส์ตัวนี้เนี่ยมาเก็บรายละเอียด ซึ่งทำให้ได้ภาพแปลกตาและดูแตกต่างจากที่ถ่ายปกตินะครับซึ่งเลนส์ตัวนี้เป็นเลนส์แบบหนีบดังนั้นสามารถใช้กับสมาร์ทโฟนทั่วไปได้ครับไม่ว่าจะเป็น iPhone Samsung iPhone 6 6 Plus 5 5S 4 4S หรือว่าแท็บเล็ต iPad Galaxy Tab ก็ใช้ได้ครับนี่ครับเพียงแค่หนีบไปแบบนี้เท่านั้นนะครับเพียงเราหนีบเข้าไปและใส่ให้พอดีนะครับ เราก็สามารถนำไปถ่ายรูปนะครับให้ได้ภาพที่แตกต่างและสวยงามกว่าปกติได้เลยครับผมไปเดี๋ยวไปลองดูกันอย่างแรกนะครับ Fish Eye ครับผมอันนี้รูปแบบปกติก่อนนะครับก่อนที่เราจะใส่เลนส์นะครับถ่ายเสร็จแล้วปั๊บใส่เลนส์เข้าไปนะครับเมื่อใส่เลนส์แล้วมาดูกันแบบว้าวภาพมันจะดูกลมๆครับภาพมันจะดูขอบว่าเหมือนลูกกระตาปลาครับผมนะฮะเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปมานะครับแล้วมาดูเทียบกันโอ้โหนะครับภาพดูสวยงามแตกต่างครับผมเหมือนเราจำลองลูกกระตาปลามานะครับนี่คือ Fish Eye ครับผมต่อไปคือเลนส์ wide นะครับที่ผมบอกว่าหากจะเก็บวิวได้มากขึ้นเนี่ยต้องใช้เลนส์ wide นะครับถ่ายโชว์นะครับไปปั๊บติดเลนส์ wide เข้าไปกลับมาใหม่อีกรอบนึงนะครับ อันนี้ไปเลื่อนผิดนะครับกลับมาเป็นหน้าถ่ายรูปจะเห็นได้ว่ารายละเอียดที่เข้ามาในเลนส์กล้องนะครับจะกว้างกว่าเลนส์ปกติของ iPhone นะครับเดี๋ยวถ่ายมาเทียบกันดูนะครับนี่ฮะปกติเก็บวิวได้เท่านี้พอติดเลนส์ wide ไปครับภาพมันจะดูกว้างกว่าปกติครับผม สุดท้ายคือเลนส์มาโครนะครับจะเป็นการเก็บรายละเอียดของภาพในระยะใกล้ๆที่ iPhone ปกติไม่สามารถโฟกัสได้อย่างใบไม้เนี่ยเบลอใช่ฮะทีนี้ผมก็จะใส่เลนส์มาโครเข้าไปนะครับ ใส่เข้าไปแล้วครับทีนี้จะเห็นรายละเอียดที่ปกติเนี่ย iPhone ปกติไม่สามารถเก็บได้นะครับอย่างลายบนใบไม้เป็นต้นนะครับถ่ายเสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ทีนี้เนี่ยมาเทียบกันโอ้โหเนี่ยเบลอๆเลยครับทีนี้รายละเอียดตรงใบไม้นะครับก็จะขึ้นมาได้ครับผมซึ่งเลนส์ Lieqi 3 in 1 เนี่ยคุณภาพจะต้องขึ้นอยู่กับของแท้ด้วยนะครับจะเป็นของแท้เท่านั้นที่คุณภาพดีเยี่ยมนะครับซึ่งจะได้ภาพที่มีรายละเอียดสมจริงดูดีและมีคุณค่านะครับผมซึ่งทางเราก็อยากนำเสนอให้กับคนที่รักการถ่ายภาพนะครับและอยากได้ภาพที่แตกต่างนะครับเชิญเลยที่ www.425degree.com นะครับมาเจอกับเราได้เลยครับผม วันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ